คลิปใหม่มาแล้ว
อัพแบ็กมัมขอคนรอหน่อยค่ะ ขอคนหน้าตาดี
คนหน้าตาดี
เจ้าชู้บอก
ขอแตงโม
เจ้าชู้บอกไม่ได้ เจ้าชู้ขอแตงโม
แตงโม
ไม่ได้ไม่ได้ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย please แตงโมผู้หญิง please
ต้องถามมินี่แล้วว่าจะเอาคนดีหน้าตาดีหรือเอาแตงโม
잘 생각해
ถามมินี่ มินี่ถามมินี่เลย
พี่แอน
ไม่ละชิมไป
สวัสดีค่ะอาซีดวันนี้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 
뭐?
วันนี้พี่วันนี้
비와니
พี่วันนี้누나
비와니 누나 비와니 생일 생일.
뭐야
ดี
디디 디디 birthday 그로
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Advance.
ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะหัวหัวหัว
มีแรงเป่าเปล่า
ค่ะทุกคนค่ะขอให้นี่ขอให้นี่ DDFC คนรวยรวยขอให้นี่คนรวยขอให้นี่ทุกคนค่ะรวยค่ะขอให้นี่ทุกคนค่ะมีความสุขมีความสุข DDFC forever. น่ารัก
เค้กจะความไหมเค้กกัน
พี่แอน
ความ
คิดตังค์
เอียงเอียงเดี๋ยวเค้กมันเค้กแปะออกมาอดกิน
예?
ระวังระวังเดี๋ยวเค้กไหล
어때?
เด็กดื้อเด็กดื้อ
이뻐.
그냥 혀로 갉아먹었어.
<laughs> 여기? 그림도 이쁘다.
너 너무 조용하게 해가지고 민망하다.
나 무슨 유령 노래.
나도. Happy birthday, Didi. Happy birthday, Didi.
พี่แอนโมพี่แอนโม
Birthday, Didi.
นั่นไงให้พี่แอน
Happy birthday. 3, 2, 1. สปอร์ สปอร์หนึ่งนุ่งคนนี้หน่อยได้ไหมคะ สปอร์หนึ่งนุ่งคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ใช่
สปอร์หนึ่งนุ่งคนนี้หน่อยได้ไหมคะ สปอร์หนึ่งนุ่งคนนี้หน่อยได้ไหมคะ 아, 진짜 너무 귀엽다.
응.
คนน่ารักคนน่ารัก สปอร์หนึ่งนุ่งคนนี้หน่อยได้ไหมคะ 디디 아직 생일 아닌데.
จะพิมพ์ข้อความนะ ที่แก่ไปต้องลดความดื้อลงนะ
진짜
จะโดนด่านะ
Happy birthday DD 43.
อยู่ใกล้ขนาดนี้นะ
Get out 키사다. 준자 46 레벨 up คุณค่ะสุดยอดขนมปัง ขนมปังจุนจัน
พอหรือเปล่าแกพอหรือเปล่า
아, 우리 삼촌.
โดนแล้วแม่งไอ้ปักด้วยรวยกูเลย
임마.
รวยแล้ว
피키 삼촌. 피키 삼촌. Get out. 피키 삼촌 get out.
ใครปักใครปัก
ปาล์มแน่นอน ปาล์มแน่นอน ผมอยู่นี่ผมไม่ได้ปัก
สารรูปมาใครปัก
เค้กอีกแล้ว
ใครปักผมสารรูปมาซะดีๆเลย
ใช่
แต่เค้กไม่เป็นไรเค้กไร้แป้ง
อีกแล้วเค้กจะกิน ย่า ไม่ใช่
와, 안 먹어, 필터.
필터 안 먹지?
มาแกงอีก
아니.
ดู
오. 오. 홀.
หัวล้านคุณจะพูดหัวล้านใช่ไหม
혼란 루돌.
คุณจะพูดหัวล้าน
오. 아니, 녹용 아니야 저거?
นี่อิ่มยัง
응.
สูงสูงสูง
원팩. 원팩.
아니야.
오.
ตอนนี้เหลือ one pack แล้วไม่มี six pack no six pack one pack
Six pack, six pack.
No one pack
One pack, one pack 3천, 볼 3천.
เนี่ย one one one
มินิรวมกับบอล seven pack
Seven pack, seven pack.
Seven pack six one seven.
아, 플러스, 플러스.
Seven pack.
그 하나는 어디 갔어?
어?
아니야.
어.
아, 응, 저
คิสซังที่
เสื้อตัดเค้กวันนี้ตัดทั้งวัน
วันนี้ตัดทั้งวันเลย
สลัดกัน
Yes, you professional you
Professional.
Today, today, all day today จริงเหรอคืออะไรตัดอะไร
ดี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 กัดเค้กไปแล้ว มีรอยฟันกัด
ยังต้องแต่อีกหลายครั้ง
เจาะไปแล้ว
Oh my god. 디디를 그냥
อุ้ยตัดหน้าดี
디디를 잘라버리네. 디디 컷.
와, 이거 딱딱해.
ตัดเป็นทางโค้งเลยอะ
디, 미니
ตัดเค้กยังไงตัด
미니 디디 컷. 미니 디디 컷. อะไรอ่ะ
미니 디디 컷. 디디 컷.
เกรา
계란?
แก 아, อะไรอ่ะ
ได้ก่อนแสดงว่า
ไม่เก่ง
แกสุด
โอเค น่าจะดูแล้วว่า
ตามอายุ
어떻게 이렇게 자를 수가 있어? 내 얼굴을
이게 근데 진짜 어려워.
사선으로 그냥 반으로 갈라버렸네 그냥. Help. 아, 참. 람칸와.
มีดอันนี้ก็ไม่ใช่เอาตามอายุ
ตามระยะทาง ตามระยะทางไกลสุดได้ก่อน
ไกลสุดได้ก่อน
ไกลสุดได้ก่อน
Sorry.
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 ขอโทษขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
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 Sorry. ขอโทษ
พี่เมย์ไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เมย์언니เมย์언니ชอบมินิ
이거 케이크가 다 안 될 것 같은데?
วันนั้นบอกว่าไม่เป็นไรนานๆกินทีมาฝากเมื่อเช้า
อร่อยโอ้อร่อยอร่อยโอ้อร่อยอร่อยโอ้เหนียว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 อร่อย
แต่ว่าผมว่าต้องมีบางคนเตรียม8 นาทีไปแล้ว
โอ้โห
มาดูก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย
แบบนี้แรก
ตกใจตกใจ
ตอนนั้นผม
ชิ้นแรกนะครับ4 เดือน
ผมจะแคปตอนที่มัน
ไม่มีแป้งกินได้ค่ะ
77,777 นาทีผมได้เรื่องเวลามัน
พี่แอนบอก
มันเลยไปละ
ขนมอบชิ้นแรกในรอบ4 เดือน
โอ้ที่นะ
뭐든지 다 힘으로 하려고 하는구만.
1, 2, 3, 4. 같이 먹자 우리.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
My favorite. 폴 삼촌.
폼 라쿤. 폼 라쿤.
폼라쿤.
폼 폼.
폼라.
폼 라쿤. 폼 라쿤 본 삼촌.
폼라쿤 폼 삼촌.
ผมก็รักคุณ
ผมก็รักคุณ 나도
ผมก็รัก
ผมก็รักคุณ
บอกเลยว่า
ผมก็รักคุณ
ผมจะชวนคุณไปนอนด้วย
ผมก็รักคุณนะมิน
น่ารัก
คุณเข้าใจไหมผมก็รักคุณ
Thank you thank you
เพลงขึ้น เพลงอะไรนะ เพลงจิ้นจิ้นนะ
Thank you ผมบอกให้ไหมบอลซัมชุนชวนมินิไปนอนห้อง
Oh my gosh.
ดีดีคืนนี้หุ่นจาชา
จืดแล้วเค้กช็อกโกแลต
Not really good.
อร่อย
จืดไปแล้ว
ความหวานคนเราไปกินแล้ว แล้วก็กินเค้กจืดๆไป ตาลไม่มีน้ำตาลไปอยู่ก้อนตรงนั้น
엄청나다.
น้ำตาลรวมอยู่สอง
อร่อย폴 삼촌?
เค้กก้อนนี้ไม่มีน้ำตาลใช่ไหมคะ
วันนี้อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
หวานหวาน
หวานมาก เค้กหวานน้อยน้ำตาลหวาน
맛있어.
หวานเพราะสองคนนี่แหละ
단 거 잘 못 먹어.
เข้าใจไหม
단 거 안 좋아해?
หวานเพราะสองคนมดขึ้น
완 파สองคน
So sweet.
우리 둘이
Sweet?
So sweet. No, you.
아,
Nothing.
ดีดี
พูดอีกแล้วเหรอ
Our hotel is good. The room is good.
Yeah.
นั่นพี่โบยังช่วยชวนเลย
Swim pool.
Tomorrow wake up for picture picture นะ
โอ้ใช่ใช่
แขน
พี่ไม่รู้เห็น
Six pack six pack โอเค
His life
Live live streaming.
Don't forget to live นะ Live streaming นะ โอเค
พรุ่งนี้มินิ live streaming.
จริง
ใช่ Yep.
Swim?
아니. 8 months mini live streaming, no live streaming.
8 เดือน
몇 개월 됐지?
뭐가?
너 스트림 안 한 지?
아, 지금 한 6개월?
아, 6 months.
อืม
6 months.
So พรุ่งนี้
แคน
캔.
อ๋อ
ไม่ได้ไลฟ์มา
ที่หายไปก็โดนแบน
อ๋อบิน
Come on.
Come on. 야, 너 뭐 싸울 거야?
아, sorry. 아니.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
말래요,
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
말래요.
Come on. Come on. 이거 싸울 때는 싸울 때 come on 이러는 거지.
아.
มาแล้ว
미안합니다.
Come on. Come on이.
미안합니다가 뭐야?
ขอโทษค่ะ
커턴카.
ขอโทษ
커토.
ขอโทษค่ะ
커토카. 볼 삼촌.
ขอแล้วต้องรับโทษด้วยนะ
Come on, 코토카.
ไม่เป็นไร
Kiss for
No, no fight.
รับโทษด้วย
Kiss บอลซัมชุน
Kiss บอลคำ
Kiss him.
Kiss?
Kiss him.
Kiss?
โปโปโป
You kiss บอล
You โปโป
Oh my gosh.
เสียดายเค้กอ่ะ
เพลงขึ้นสลัง
어, 잠깐만.
Marry me?
เสียดาย
Okay, marry me. Okay.
มาแล้วบีบีมอมบีบีมอมอยู่ที่ไหนบีบีมอม
บีบีมัมบอกพูดพูด
I'm husband.
아 뭐
My husband 꼰 삼촌.
꼰삼촌이야.
꼴 삼촌.
ไม่รู้ไม่รู้ชื่อไม่รู้
이거 미안하다.
어, 너무 웃겨. 갑자기 조용해졌어. 근데 진짜 달다. 단 거 되게 잘 드신다.
응? 나도 잘 먹는데.
너 왜 이렇게 배가 부르지?
뭐 안 먹었잖아.
너 뭐 먹었지 내가?
안 먹었어.
비비맘.
입막?
비비맘 ไปนั้น นั่นไหม
응? 응?
지금 비비맘 얘기하고 있는데 지금 눈동자가 하나도 흔들리지 않아. 비비맘.
My new boyfriend.
<laughs> Oh my god. Oh my god. Oh my god. 라호.
Did get out.
Get out.
Get out. 꼰 삼촌.
โอเคโอเค
นี่เก่งมาก
คืนนี้พัทยากลางเลยไหม
나가.
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ